โอเคนะครับ เราก็มาต่อกันนะครับ part สองนะครับ โอเค
It's pretty sweet, right?
อะไรวะเนี่ย
First time in the plane.
No.
How deep are we with this engineer's organization?
อะไรก็ไม่รู้คุยกันสตีอะไรไม่รู้นะครับ
Nothing yet. Briggs and our contacts are isolated.
เราข้ามนะครับ เราจะไม่เล่นแบบ gameplay เลย เอาเฮ้ย นี่หล่อนะแซม เดี๋ยวเราไปไหนเนี่ย
Hey, Sam. Almost forgot. Your OPSAT. New and improved.
เฮ้ยมัน
Sort of like your S M I light when you're on the ground.
iPhone iPhone หกนี่หว่า
<coughs> Data transmissions, drone control, scanning.
โอ้โห
Gotcha.
เฮ้ยมีโดรนด้วยเหรอวะ
All you gotta do is slave it to the S M I, do a couple of calibrations.
ข้าม
Grim says you gotta keep locals alive, so it's nothing lethal.
loadout loadout gadget
Recommended gear starts with smoke and flashbangs, not frags.
โอ้เรามี อะไรวะเนี่ย ส้นตีนส้นตีนนายเหี่ยวอะไรไม่รู้นะครับ gadget กุก goggle โอ้โห แพงเหลือเกิน เอาแค่ night vision off suit เฮ้ย โอ้โห หล่อขึ้น อะไรเนี่ย stealth armor polymer โห stealth เยอะเหลือเกิน หายตัวได้แล้วไง เอาเดี๋ยวเดิมพอ ช่างมัน นี่ต้องดูปืนสั้นก่อน ปืนนี้แรงกว่าเยอะเลย ซื้อแม่งเลย เฮ้ยแม่งดีกว่า ต้องประหยัดตังค์นะครับ โอ้โห แม่งไม่มีตังค์พอซื้อเลย โอเค เรา land mission แม่งเลย ก็ไปที่ลิบยามคือส้นตีนอะไรครับ <coughs> บังกาซิส้นตีนอะไรไม่รู้นะ ผมไม่รู้จักนะครับ อืม ก็รอโหลดไปนะครับ โอ้มาแล้ว ลิบเบียร์หรือเปล่าครับ โอ้ กระตุกจุง เบย
Grim, give me a sit rep.
We've got a problem. I've been pinging my contact since he got on the ground. He isn't responding.
เพราะผมอัดแบบ full นะ ครับก็เลย
Briggs, you have a visual on the safe house.
กระตุก ด้วย คอมกากด้วยสาเหตุหนึ่งนะครับ
I just got here. It doesn't look good. I'm seeing militia all over the plaza.
ก็จะพยายามแค่จบนะครับโอ้ ชืบอ้าวเฮ้ย
I'm entering the plaza.
นั่งไม่ได้
Militia's blocking the front door access.
Sam,
นี่โอ้ยยังรอ
in position, meet you on the
โอ้ย กระตุกค้าง
Get eyes from the southwest corner of the plaza.
เกิดอะไร ขึ้นโหลดอะไร
Copy.
มึงขวางทางกูเหรอ เดี๋ยวเจอ ยิงไส้แตก
Grim, keep trying to reach our contact. Let me know if you get through.
ว่าแต่มันเก็บชุดไปไหนเนี่ย เฮ้ย มีเรื่องเปล่า
Shukran.
อ๋อ ขอทานนะครับ ไม่ขอทานหรอกมันน่าจะเป็นพวกเก็บค่าผ่านทางประตูหรือเปล่า
Any update from your Contact.
Negative.
Militia's everywhere, Sam.
โอ้ย
Told you this would get messy.
หลดเอาแล้ว โหหล่อ มันเก็บชุดไปไงวะนั่น เฮ้ย ไน Mission
Briggs, status.
เฮ้ยหมอบหมอบก่อน
Still moving, Sam. I'm seeing a lot of militia down there. Might get loud.
แล้วเทพครับปึ๊บ
Keep it quiet as long as we can.
ปึ๊บ
Moving to the side entrance.
เพื่อ โอ้ ปืนทองสตันกัน ปืนฟ้า ปืน พี เอ็กซ์ สติ๊กกี้คาเมล่า สติ๊กกี้นอยส์เมเกอร์ในวิชั่น เปิดแม่งโอ้เพื่อ ปิดก่อน ปิดไหนไม่เอาปวดตา ชื่อโอ้พืชยาก โอเค ลุกครับ ลุก ลุกหน่อย โอเค ลุกครับ วิ่งครับ โอเค ไปเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ Take down weapon skill field you execute อ๋อ hand to hand take down สวัสดี สองตัวแบบนี้เราต้องใช้นั่นแล้ว execute ready เหรอหมดแค่นี้เปล่าวะ เฮ้ย ปิ้ว ปิ้ว เออ
Safe house.
เจ้าตายแล้ว
Negative. I'm still moving.
โอเคไปดีกว่า
Do you want me to...
No time.
เฮ้ย เดี๋ยวเรา ซ่อนศพกัน
I'm moving in.
มาเลย ไป นี่เหมือนฮิตแมนนะครับ สัญชาตญาณบอกให้ วางไว้ตรงนี้ สัญชาตญาณบอก เอาได้อันเดียววะ โอ้ชิต ช่างแม่งกันไปดีกว่า เฮ้ย นั่งนั่งนั่ง โอ้ สว่างขึ้นเยอะเบยตรงเพื่อ ชืบ Human Shield อยากรอครับ เอาพลาด <laughs> เอาเลยนะครับ ตายตาย เออ แตก นี่ ดูทีวีกัน เฮ้ย อันนี้มีอะไรบ้าง อยากรู้นะครับ อยากรู้ โอ้ ไม่มีอะไร วิ่งเล่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่องแสง เรื่องแสง อ๋อ ไม่มีอะไร เราขึ้นไปข้างบนกัน
Sam, you've got multiple targets ahead. One on the balcony.
เอาผิด
This is a viable stealth approach.
Go into the room to your right, out the window and traverse the ledge.
Nice work.
ไม่ไม่ค่าเปลืองว่ะนะ เฮ้ย งงๆนะครับ <coughs> ในครั้งแรกก็เป็นเงี้ยครับ ไอ้เชี่ยคิวกัน มันมองอยู่เปล่าวะนั่น ไม่มอง ไปแม่งเบย ชืบ เอ่อ เอาไงดีเนี่ย สกิลแม่งเลยกัน สามตัว หนึ่ง สอง สาม ไม่มีที่ให้ไปแล้ว ลุกขึ้นมา เอ็กดาวน์ไซฟิลฟูเกต กำ ไปเว้ย โอ้โห ดีกูรอ ขอวันนี้กูรอ วันนี้กูรอ วันนี้กูรอ โอ้โห วันนี้กูรอ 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 แป๊บนึง ขอกลับก่อน เอ้า กลับมาทำไมเนี่ย กลับก่อน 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 เดี๋ยว สติลเต็มแล้ว ปาบ อืม โอ้โห สเตลนะไม่ใช่สติล ไม่เงอเบยนะครับเมื่อกี้ ลืมดู เฮ้ย ไปสั้นหลอกหา อือ ขึ้นยังไงทีนี้ อ๋อ บันได มีบันไดให้ โอ้ชืบ ขึ้นตรงนี้ต่อกว่าเปล่า อ๋อ ไม่มีทางขึ้นนะครับ เฮ้ย making noise เหรอ เออ เออ ตาย เรียบร้อยเน่าไปแล้วนะครับ ไปนู่นเบย ตืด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  ไปนี่เว้ย โอ้โหแม่งอ้าวหายไปแล้ว เอ้ยจอดโอ้เออ จู่ๆกูก็ตาย โอเคเราลุกเดี๋ยวนะโอ้สวัสดีครับทำไมครับ นี่นั่งก่อน ล็อกตอนนี้ล็อกนะครับ
I'm in position, Sam.
Any sign of our contact?
Can't confirm.
Roger that.
โอ้ยนี่คน บานเบย มองตรงนี้ได้ไหมเนี่ยได้นะครับได้อยู่ ถ้ามันชอบมีตัวยืนแยกอย่างเงี้ยนะครับเราก็คิวแม่งเบย มีสามตัวงั้นเหรอ วันนี้หนึ่งตัว สองตัว สามตัวแล้วก็คอนโทรลปิ้วปิ้ว เออ ตายหมดเบยนะครับ ยังไงใครวะเนี่ย เฮ้ยผู้ชายผู้หญิงวะผู้ชาย แม่งไม่ช่วยละกลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยก่อน
Nice work securing the package.
Roger that.
It's not him. You confirmed Cohen was in here, Briggs.
เอ้า
Right place, right build, I, I assume, sir.
Don't make assumptions when I'm on the ground. Clear?
Sam Foxy.
เงือบเบ ย
Contact is made. He's dead.
You got more militia en route. Advise you move out, sir.
All right, I need options. Now would be good.
กูเงือบเบยนะครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
Roger that.
ตกด้วย
Semi-transport dropping hostiles, at least a dozen.
เอาถ้ากูกระตุกเลยนะ ครับ
Moving now. I'll cover your exit.
นี่รอรอขอรอก่อน ขอวิ่งโอ้ยโอ้โห assassin อือมันมัน นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะ โอ้โหแบบ step เทพนะครับโดดไปโดดไปชึบชึบชึบเอาโดด โอ้โหไม่โดดแบบเทพนะครับ โอ้หวัดดีหวัดดีหวัดดีเอาไว้หวัดดีหวัดดีหวัดดี เออเอาพลาดแล้วไปเว้ยโอ้โห เอาผิดทางแป๊บนึงขอก่อน ไปทางนี้ ขึ้นขึ้นขึ้นชุบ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  ไปโดด เออหืม
I'm uploading a shortcut to the police station.
หรอ
It'll be on your OPSAT.
เอาเออจะล่วง
Roger that.
ขึ้นนี่ขึ้นนี่ เอาเออผิดทางว่ะ แล้ว โอ้กระตุกข้างเออ เออกูไม่เห็นอะไรเลย โอ้โหวิ่งก่อนความเร็วสูง ไปแล้วเว้ย พอ ดีอุมาแล้วโอ้โหสวัสดี เออเออเดี๋ยวจิ้มตูดตาย เอ้ยตายก็ตายก็โอ้ยโอ้ยโห กูจะตายแทนมึงมั้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งบูไม่ได้จริงเกมนี้ เฮ้ยไอ้พ่อมึงอะ ไอไม่เงือบนะครับ ไปดีกว่า เงือบจริงเกมนี้นะครับโหดเกิน ชึบ อ้าว ทางนี้ไปนู่นเลย กวนกากก็ขออภัยด้วยนะครับในครั้งแรกมึนๆอยู่ กระตุกด้วยอีกนะฮะ ชึบ เป็นไงฮะ คิมอัพโอเค
Sam, I'm seeing a high-value target. Single digits on Langley's most wanted.
นี่เท่ กว่า
If you capture him, we'll arrange for pickup.
โอ้
في الشارع دلوقتي وده خلى الكلاب تنبح و... ايه؟ انا مش بحاول اتهرب من الكلام معاك، انا قلت لك اني مش
Sure.
استنى، في حد تاني بيعمل صوت. ده كتير جدا، استنى لحظة.
ให้มา มาให้กูฆ่าดีๆ เฮ้ยไอ้เหี้ย ปืนแม่งกาก นอนหลับดีกว่า อ้าว พ่อมึง ดูข้างล่างเลย ไม่มีมะเขืออะไรเลยนะครับ โอเพนแม่งเลย
Graham, what's the best route to lobby?
เฮ้ยมันโอ้โห
Head down towards street level.
กล่องมันโดนยังไงวะเนี่ย อ้าว เปิดแล้วก็ปิด มึงจะเปิดทำมะเขืออะไร เอ้ย อย่ากระตกสิครับ เอา
Need help checking it out?
It's fine.
กูจะฆ่ามึง โอเคเรียบร้อยแล้ว อันนี้ว่าเท่กว่านะครับ
إيه؟ Hold up, we got a body.
เออ ยิงมองไม่เห็นเลยเนี่ย
He's there.
เออตาย
أنا شايف.
ข้างๆมีตัวเดียวนะผมจำได้ เฮ้ยตรงนี้มี ไปแล้วเว้ย โอ้ชิต กูต้องฆ่าหมาแล้วเนี่ย สงสารขอโทษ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 นะหมา กูตั้งใจเลย ขอโทษ อ่ะไปต้มแดกดีกว่า ไปกลับบ้าน มามาขอโทษนะ
Heads up, Sam.
ผมบอกว่าผมคนรักสัตว์มาก
The police station's just around the corner.
นะครับ
Copy that. Briggs, what's your status?
จริงๆนะครับ จริงๆ เลยนะครับ
I'm almost on site. I scoped out a rooftop two hundred meters south of the police station. Eyes on the compound and the street out front.
โอ้โห
عشان الحكام يدار يشيك. فريقكم محظوظ عشان بيخسروا بفرق هدفين بس. أيام كان العب هارد.
ผมขอบอกว่าโหดจุงเบยนะครับ มันมีเคลียร์ตรงนี้ ชื้อผิดทางเว้ยไอ้ควาย เฮ้ย เออดีกูก็ตาย เฮียต้องขึ้นแบบเทพนะครับ What the fuck กูโดนหมากัดตายแล้วนี่ เอ้ยเดี๋ยวมัน เอ้ยกูจะตายแล้วอ๋อ เดี๋ยวกูไม่อยากตาย เออเออขอจบการแคสเพียงเท่านี้นะครับจะเดินต่อ part ที่สามนะครับโอเค